EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า เทคนิคคลายกังวลก่อนสอบและระหว่างสอบ สวัสดีครับมาพบกับพี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงอีกเรื่องสำคัญนะครับสำหรับน้องๆวัยเรียนหรือว่าใครที่กำลังจะสอบนะครับ รับรองว่าถ้าฟังจบแล้วเนี่ยคลายความกังวลทั้งก่อนสอบและระหว่างสอบได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับพี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับมีเนื้อหาดีๆ ที่อ้างอิงจากสมาคมโรควิตกกังวล และซึมเศร้าแห่งประเทศสหรัฐอเมริกามาฝากกันนะครับ แน่นอนว่าสาเหตุของความเครียดเนี่ยโดยเฉพาะก่อนสอบนะ มักจะเกิดจากความกังวล ความกลัวว่าเอ๊ะจะสอบผ่านหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> อะไรแบบนี้ถึงแม้ว่าเตรียมตัวมาเต็มที่นะครับ บางคนเนี่ยก็ยังกังวลอยู่นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยเตรียมตัวสอบมาไม่เพียงพอนะครับ หรือว่าประสบการณ์ที่เลวร้ายที่เคยเกิดขึ้นจากการสอบครั้งก่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยของความเครียดของน้องๆนะครับ และแน่นอนว่าการเกิดขึ้นจากสาเหตุใดก็ตามนะครับ วันนี้พี่เอกและทีมงานเนี่ยอยากจะมาชวนทุกคนนะครับ ลองฟังไปด้วยกันว่าการที่เรานั้นจะลดความตึงเครียด และความกังวลก่อนสอบเนี่ยจะมีเทคนิคอะไรมาฝากบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันแบบนี้ก่อนนะครับ เทคนิคที่ใช้ระหว่างการเตรียมตัวก่อนสอบ จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ข้อนะครับ จดดีๆนะครับ หรือว่าฟังกันก่อนก็ได้ ข้อแรกนะครับ อ่านทบทวนและฝึกฝน ทวนอีกครั้งนะ อ่านทบทวนและฝึกฝน ใช่แล้วครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยและเรียกได้ว่าจำเป็นที่สุดในการสอบก็คือการเตรียมตัวอ่านหนังสือนะครับ ทบทวนความรู้รวมไปถึงการฝึกฝนการทำข้อสอบ หากวันนี้เราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างดีแล้ว อาการประหม่าวิตกกังวลเนี่ยก็จะลดลงไปได้มากเลยนะครับ เพราะว่าเรานั้นจะรู้สึกมั่นใจว่าเราจะทำข้อสอบได้นั่นเอง มาถึงข้อที่สองกันต่อนะครับ นอนหลับให้เต็มอิ่ม แน่นอนว่าการนอนหลับอย่างเพียงพอเนี่ยโดยประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืนนะครับ อาจจะเป็นผลดีกว่าการเร่งอ่านหรือว่าเร่งจำตลอดคืนก่อนสอบนะครับ โดยแนวความคิดนี้ได้รับการสนับสนุนจากศาสตราจารย์เออร์เนสนะครับแห่งมหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม นะครับ ท่านศาสตราจารย์ได้ระบุไว้ในงานวิจัยว่า มีเปอร์เซ็นต์สูงที่นักศึกษาที่เร่งอ่านหนังสือคืนก่อนสอบ จะจำเนื้อหาที่อ่านไม่ได้นะครับ และมากกว่านั้นก็คือการอดนอนเนี่ยยังทำให้ระดับ ไอ คิว ของพวกเขาลดลงชั่วคราวนะครับ โดยเฉพาะณตอนเช้าวันสอบนะครับสำคัญมากๆเลยนะ กลับไปนอนกันดีกว่านะครับผม มาถึงข้อที่สามนะครับ ทานอาหารเติมพลังสมอง อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเราควรรับประทานอาหารเช้าที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนก่อนสอบนะครับ และหากการสอบเนี่ยกินระยะเวลานานนะครับ การเตรียมขนมหรือว่าอาหารว่างไว้ทานระหว่างเบรกเนี่ยจะช่วยให้เรานั้นไม่หิวมากเกินไปนะครับ เพราะว่าความหิวเนี่ยจะไปรบกวนระหว่างการสอบนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยไม่ควรรับประทานอาหารให้อิ่มเกินไปด้วยนะครับ และก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวจะไปง่วงเหงาหาวนอนในห้องสอบเนี่ยจะบอกว่าพี่เอกทำไมไม่เตือนนะครับผม มาถึงข้อที่สี่กันนะครับ ไปสถานที่สอบก่อนเวลา เรื่องนี้สำคัญนะครับว่าการรีบเร่งเนี่ยมีแต่จะทำให้เกิดความประมาทนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดเตรียมสิ่งของและอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ไว้ก่อนเข้านอนนะครับ ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็จะได้สบายใจเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยไม่วุ่นวายนะครับ ว่าต้องเตรียมนู่นเตรียมนั่นเตรียมนี่นะครับ ไปห้องสอบได้อย่างทันเวลาแน่นอนนะครับ และสุดท้ายเลยคือการให้กำลังใจตัวเองนะครับ ควรเพิ่มพลังบวกบ้างนะครับ และให้กำลังใจตัวเองก่อนเข้าสอบนะครับ ตัวอย่างเช่น บอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันทำได้นะครับ หรือว่าฉันเตรียมตัวมานาน และฉันจะทำมันได้แน่นอน และก็มาถึง ห้า ข้อที่เป็นเทคนิคที่ใช้ระหว่างสอบกันบ้างนะครับ แน่นอนว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเทคนิคของการใช้ก่อนสอบไปแล้วนะครับ ระหว่างสอบเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความกดดันที่ค่อนข้างท้าทายนะครับ เราก็เลยมีอีก ห้า ข้อมาฝากกันนะครับ ข้อแรกก็คืออ่านโจทย์ให้ละเอียด แน่นอนว่าอย่าละเลยในการอ่านคำสั่งอ่านโจทย์และคำตอบให้ดีนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนจนเกินไปนะครับ เพราะว่าการเสียเวลาทำข้อสอบผิดเนี่ยเนื่องจากไม่ได้อ่านคำสั่งให้ดี จะทำให้เรานั้นประหม่าแล้วก็กังวลเรื่องเวลาจนพานทำข้อสอบไม่ทันเลยทีเดียว มาถึงข้อที่สองนะครับ ลงมือทำข้อสอบ หน้ากระดาษขาวๆหรือว่า answer sheet โล่งๆเนี่ยอาจจะสร้างความหนักใจให้กับเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ามัวแต่กังวลว่าทำไมข้อสอบมันมีเยอะจังเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบว่าข้อนี้ทำไมบังคับให้เขียนยาวจังเลย ข้อนั้นก็ยากจังเลย ทั้งหมดนี้นะครับ เราต้องหยุดกังวลกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ แล้วก็มามองให้ดีนะครับว่ามันง่ายแน่นอนนะครับ ถ้าเรานั้นมองและลงมือทำอย่างชัดเจนนะครับ และเราจะมีความมั่นใจมากขึ้น จำไว้นะครับว่าถ้าเราทำมัน มันก็ต้องเสร็จนะครับ มาถึงข้อที่สามนะครับ อย่าสนใจคนหรือว่าสิ่งรอบข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวนะครับ ว่าเขาทำอะไรก็อย่าไปสนใจนะครับ มุ่งที่ข้อสอบของเราอย่างเดียว อย่าไปกังวลว่าเอ้ยคนข้างหน้าเนี่ยพลิกกระดาษไปแล้วสองหน้าสามหน้านะครับ แต่เราเนี่ยยังอยู่หน้าแรกอยู่เลย อันนี้พี่เอกเคยเป็นนะครับ กดดันมากๆนะครับ พอไปถามเพื่อน เพื่อนบอกว่าก็คิดไม่ออกก็พลิกกระดาษไปเผื่อมันจะคิดออก อ้าว นึกว่าทำเสร็จแล้วนะครับ ไม่ใช่ซะหน่อย หรือว่าบางครั้งนะครับ คนข้างๆเนี่ยอยู่ดีๆก็นอนฟุบไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอ้ย ข้อสอบมันยากเกินไปแล้วปะเนี่ย แล้วเราจะทำได้ไหมเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อย่าไปสนใจคนรอบข้างครับ แต่ละคนมีเบื้องหลังมีเหตุผลของใครของมันนะครับ เขาอาจจะนอนฟุบเพื่อไปคิดข้อสอบก็ได้นะครับ เราไม่ควรให้บุคคลรอบข้างเนี่ยมาทำให้เรานั้นกังวลใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมทำข้อสอบของตัวเองลูกเดียวเลยนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ดูเวลานะครับ การไม่สนใจคนอื่นและก้มหน้าก้มตาทำข้อสอบอย่างเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีก็จริงนะครับ แต่อย่าลืมดูเวลานะครับ ไม่ใช่ว่าทำเพลินจนลืมดูเวลานะครับผม เพราะเวลาที่เหลือเนี่ยจะต้องใช้ทุกวินาทีให้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ อย่าเสียเวลากับข้อใดๆมากเกินไป บริหารจัดการเวลาให้ดีนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งล่นช่วงท้ายนะครับ และที่สำคัญเนี่ยหากเรานั้นเล็งเห็นว่ามีแนวโน้มสูงที่จะทำข้อสอบไม่ทัน ก็อย่าลืมเผื่อเวลาไว้เดาข้อสอบด้วยนะครับ อย่าส่งกระดาษไปแบบว่ากาเลย ยาวไปกอไก่ยาวไปอะไรแบบนี้นะครับ เดาไปเนี่ยมันก็ไม่เสียหาย แต่ว่าเดาแบบได้อ่านโจทย์บ้างก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมครับ และข้อสุดท้ายเลยคือการหายใจเข้าออกลึกๆนะครับแล้วก็คิดบวก แน่นอนว่าการหายใจเข้าออกลึกๆเนี่ยมันจะช่วยให้หัวใจของเรานั้นเต้นระรัวด้วยความประหม่าอย่างช้าลงนะครับและการคิดบวกเนี่ยจะช่วยให้จิตใจของเราที่กระเจิดกระเจิงนั้นสงบลงได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมค่อยๆฝึกการหายใจเข้าออกนะครับให้ช้าลงบ้างแล้วก็อย่าลืมฝึกการคิดบวกนะครับว่าไม่เป็นไรเราจะทำเต็มที่เพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องทำให้สุดนะครับและก็มาถึงตอนท้ายของ episode นี้นะครับคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับพอดแคสต์นี้นะครับมีมาฝากห้าคำด้วยกันคำแรกก็คือ overcome นะครับคำนี้เป็น verb นะครับแปลว่าเอาชนะนะครับคำที่สอง anxiety เป็น noun นะครับหรือว่าคำนามแปลว่าความวิตกกังวลคำที่สามนะครับ nutritious นะครับเป็น adjective นะครับผมแปลว่ามีคุณค่าทางโภชนาการและคำสุดท้าย thoroughly คำนี้เป็น adverb นะครับผมหรือว่าคำวิเศษนะครับแปลว่าอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับผมวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคดีๆที่ใช้ได้ทั้งช่วงก่อนและระหว่างสอบนะครับอย่าลืมนำไปใช้กันนะครับแต่นอกเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยทัศนคติเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เรานั้นควรมีติดตัวไว้เสมอนะครับการสอบเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครก็ตามที่เรียนหนังสือนั้นต้องทำนะครับอย่าไปมองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่แบบหนักหนาสาหัสสำหรับเรานะครับเตรียมตัวให้ดีทำให้สุดความสามารถและที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติของความเป็นจริงนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับและสุดท้ายนี้นอกจากว่าเรานั้นจะเตรียมตัวให้ดีนะครับการพัฒนาตัวเองเนี่ยก็ยังสำคัญอยู่ใครที่สนใจอยากพัฒนาตัวเองในด้านภาษาอังกฤษและติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับแล้วพบกับพี่เอกและทีมงานได้ในตอนหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ see you soon.